นี้มาดูเรื่องพลังงานทดแทนกันบ้างนะคะ ซึ่งจากรายงานพิเศษตอนที่แล้วเราได้ชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความสำคัญของพลังงานทดแทน ซึ่งในอนาคตกำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในเรื่องความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ และตามที่สัญญาเอาไว้ค่ะวันนี้ทีมข่าว TNN นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และตั้งอยู่ในประเทศไทยนี่เองนะคะ รวมไปถึงนโยบายของภาครัฐในการสนับสนุนโซลาร์รูฟด้วย ติดตามจากรายงานของคุณสุจิตรากิไพโรธค่ะ
บนเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ที่ใช้ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้มีกำลังผลิต 90 เมกะวัตต์ ซึ่งถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะคะมีระบบการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบพิเศษแบบหมุนตามดวงอาทิตย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือ EA กล่าวว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่จังหวัดลำปางเป็นระบบหมุนตามดวงอาทิตย์เพื่อเพิ่มความสามารถในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าให้มั่นคงยิ่งขึ้นโดยใช้งบลงทุนสูงถึง 8,500 ล้านบาทและคาดว่าจะมีรายได้จากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ประมาณ 2,000 ล้านบาทต่อปีขณะที่การตัดสินใจลงทุนพลังงานแสงอาทิตย์นอกจากเม็ดเงินการลงทุนแล้วสายส่งยังถือว่าเป็นปัจจัยหลัก
นะครับคือผมมองว่าทางเทคนิคมันไม่ได้ติดอะไรอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราสามารถหาพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ไหม เราสามารถจะเข้าถึงสายส่งที่มีเสถียรภาพสูงได้หรือเปล่านะครับยิ่งโครงการมันยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็คงจะทำให้ cost per unit เนี่ยก็คือมี economy of scale นี่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตไฟก็จะถูกลง
จากแนวโน้มอุตสาหกรรมพลังงานที่เติบโตอย่างรวดเร็วส่งผลให้หุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนอีกทั้งหากเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นมีโอกาสขาดทุนต่ำ
แทนที่รัฐบาลให้นะวันนี้แม้จะเป็นลักษณะของราคาคงที่ก็คือ Feed in Tariff เนี่ย ผมว่าในแง่ของ ความน่าพอใจมันก็ยังน่าสนใจ เพราะว่า คือถ้าไปเทียบกับธุรกิจอื่นผมว่าธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานทดแทนอย่างอื่นก็แล้วแต่เนี่ย โอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยน้อยมากต้องเรียนอย่างนี้ว่าโอกาสขาดทุนน้อยมาก แม้ว่าโอเค ตัวเลขอัตรากำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้สูง เหมือนสมัยก่อนก็เถอะนะครับ แต่ผมคิดว่าบริษัทที่อาจจะยังไม่เคยมีธุรกิจนี้อยู่ใน โครงสร้างธุรกิจของบริษัทเนี่ยถ้าต้องการจะบริหารความเสี่ยงของบริษัทเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจครับผม
และการที่รัฐบาลส่งเสริมพลังงานทดแทนทำให้สถาบันการเงินหันมาสนับสนุนการปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนมากขึ้นเพราะเล็งเห็นว่าอุตสาหกรรมกลุ่มนี้มีโอกาสเติบโตสูงเนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของไทยสามารถรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างไม่จำกัดประกอบกับความเข้มข้นของแสงแดดที่มีประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้า ทำให้ไทยมีศักยภาพในการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ ขณะเดียวกันบุคคลทั่วไปที่ต้องการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปขณะนี้ทางธนาคารกรุงไทยนับเป็นรายแรกที่ให้สินเชื่อกลุ่มดังกล่าวในอัตราดอกเบี้ยต่ำ
โดยสรุปแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยในการติดตั้ง solar roof เนี่ยนะคะถ้าคุณวางเงินดาวน์ในการติดตั้ง 20-25% นะคะเราคิดอัตราดอกเบี้ยแค่ 9.99% นะคะแต่ถ้าวางเงินดาวน์ 30% เราคิดอัตราดอกเบี้ยที่ 8.88 ซึ่งจะเห็นว่าในตลาดสินเชื่อในบ้านเราประเภทไม่มีหลักประกันเนี่ยไม่มีใครต่ำกว่า 10% อยู่แล้วถูกไหมคะ
ทั้งนี้เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีรับทราบข้อเสนอแนะโครงการส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปหรือระบบผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์สำหรับบ้านและอาคารอย่างเสรีของสภาปฏิรูปแห่งชาติและได้มอบหมายให้กระทรวงพลังงานนำไปศึกษาคาดว่าช่วง 5 ปีแรกคือระหว่างปี 2558 ถึง 2563 จะมีโซลาร์รูฟท็อปขนาดไม่เกิน 10 กิโลวัตต์สำหรับบ้านที่อยู่อาศัย 100,000 ชุดกำลังการผลิต 500 เมกะวัตต์และหากรัฐบาลส่งเสริมการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมในการผลิตแผงโซลาร์แสงอาทิตย์อย่างครบวงจรแล้วไทยจะก้าวเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมผลิตแผงโซลาร์เซลล์ของอาเซียนในอีก 10 ปีข้างหน้า สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน